สวัสดีครับเพื่อนๆชาวWarRobots ทุกคนครับผม หลังจากที่มีการอัปเกรดมาตามที่สังเกตดูก็คือนอกจากเปลี่ยนแผงคอนโซลในการ เมนูต่างๆเนาะ ภาพที่สวยงามขึ้น ดูมีมิติมากขึ้นครับผม รายละเอียดเนี่ยชัดเจนสวยงามเลยครับผม นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วยังมีประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับผม ซึ่งผมรู้สึกได้นะครับผม ซึ่งไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ย จะรู้สึกได้แบบผมไหม ก็คือ ปืนขนาดกลางอย่างเจ้าCoronaครับผม หลังจากที่ยิงชุดแรกไปแล้วในขณะที่ reload เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันช้าลงครับเพื่อนๆ ยิงได้ช้าลงครับผมนี่ครับ ผมจะแสดงให้ดูเลย นี่ครับผม หลังจากที่ยิงไปแล้วเนี่ยครับช่วงขณะ reload และยิงครับผม นี่ครับผม รู้สึกได้เลยครับผมถึงความช้าของมัน หรือผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่ทราบครับผม แต่ความรู้สึกมันบอกเลยครับผม ว่ามันยิงได้ช้าลงมากครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูอีกทีนะครับผม คือปกติเนี่ยเราเคยชินหูกันเลยว่าเวลามันยิงเนี่ยปัก ปัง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  ปังปังอะไรลักษณะนี้ครับผม แต่อันนี้ครับผม หลังจากที่ยิงในช่วงที่ reload เนี่ยครับผมในระหว่าง reload เนี่ย นี่ครับผมเพื่อนๆดูเลยครับ นี่ครับ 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 คือผมรู้สึกว่ามันช้ากว่าเก่ามากครับผม ซึ่งเวลาเราบุกเข้าไปประชิดตัวเนี่ย ถ้าเกิดเรายิงชุดหนึ่งแล้วศัตรูไม่ตายเนี่ย มันจะทำให้เราเดือดร้อนครับผม ในระหว่างปกติเนี่ยโอเคครับผมมันใช่ครับผมมันยัง รู้สึกได้ถึงความปกติ นี่ครับผม แต่พอหมดแล้วเท่านั้นเองนะครับผมนี่ครับผม อ้าวสัญญาณไม่ดี โอเค ต้องขออภัยด้วยครับผม เอ้ย โอเคครับผม อ้าว เฮ้ยเน็ตมาเป็นอะไรตอนนี้ ดูแอริสก็ได้ครับผม เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ครับ คือกว่าจะยิงได้แต่ละนัดครับผม นี่ครับกว่าจะยิงได้แต่ละนัดครับผม แทนที่ศัตรูจะตายเลยครับผม คือต้องรอจนแบบเหนื่อยใจมาก คือมันไม่ยิงให้แบบจังหวะมันรู้สึกว่ามันจังหวะมันช้าลงครับผม ก็เลยทำคลิปมาให้เพื่อนดูครับผมเผื่อเพื่อนๆจะรู้สึกคล้ายๆกัน หรือเปล่า นี่ครับ ให้เพื่อนสังเกตดูนะครับผม ถึงมันจะมีความสามารถล็อกขาจริงถ้าเกิดช้าขนาดนี้ คือ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูครับผมแล้วก็ลองแสดงความคิดเห็นมาได้เลยว่าเฮ้ยตกลงมัน ใช่ไหม มันช้าไปจริงๆหรือเปล่าอย่างที่ผม เข้าใจไหมครับผม อย่างคนที่ใช้ประจำเนี่ยต้องรู้แน่นอนครับผมต้องรู้สึกได้ครับผมว่าจะช้าจะเร็วยังไงเนี่ย นี่ครับคนที่ใช้ประจำต้องทราบ ต้องน่าจะกะเกณฑ์นะกับแบบประมาณว่า น่าจะรู้สึกได้ครับผม แต่ผมเองเนี่ยผมรู้สึกได้จริงครับผมว่ามันช้าจริงๆครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วครับ ไม่มีปืนตัวโคโรนาที่ติดมาแล้วตอนนี้ก็เล่น ตรงๆไปก่อนครับผมทำ damage อย่างเดียวครับรู้สึกว่าจุดสัญญาณเราจะสู้ไม่ได้ ลองยิงตัวนี้ดีกว่าครับ มี2ตัวทางซ้ายครับผม มี2ตัวทางซ้ายครับผม ไม่ค่อยล็อกเป้า โอเคครับ ได้ครับผม ตอนนี้เจ้ามังกรบินตัวนี้ยังไงเนี่ย จะเอากับเราเหรอ กระสุนเราหมดก่อนนะครับเนี่ย มาครับ ลองดูสิ ว่ายังไง โอ้โหกระสุนเราหมดก่อนครับเนี่ยจังหวะนี้แทนที่จะได้คิว น่าเสียดายครับผม ต่อเนื่องได้ครับยิงโดนอยู่ได้ครับผม ตอนนี้ยังไง โดนลมยิงสารพัดนะครับผม 3 ตัวครับ ปิดสัญญาณไม่ได้ไม่เป็นไรครับงานนี้ โอ้โหตัวนี้ไม่ได้ครับผม โดนยิงจากทางไหนเอ่ยเอาไม่เป็นไรครับยัง ทนไหว กิฟฟินว่าไง เมื่อกี้เห็นใครวิ่งผ่านเราไปแป๊บๆ โอเคครับยิงต่อครับ ยิงกันเน้นเลยครับผม เน้นๆเลยครับโดนแล้วครับ ดูสิว่าของเราจะทำได้แค่ไหน แลกกันแบบเต็มเหนียวไปเลยครับ ไททัน1ตัวครับผม ไม่ได้ครับคิวนี้ ติดครับตรงนี้ติด ตรงนี้ว่าไงครับโดนไหม โดนครับผม ตัดต่อเนื่องครับ กลายเป็นเกมที่ดูเดือดเลยครับผม ว่าจะพูดถึงเรื่องการปืนนั่นนะครับยิงกระสุนทิ้งก่อนครับ ไม่น่ามีปัญหาครับเกมนี้พลิกกลับมาน่าจะพลิกกลับมาชนะได้ โดนไหมครับ โดนไหมโดนไหมโดนไหม ไม่โดนครับผมแต่เพื่อนคิว โอเคมีจังหวะให้เราหายใจครับผม อ้าว ศัตรูไม่ลงตัวมาอย่างนี้เอาลงมาแล้วครับผม นึกว่าไม่ลงตัวมานี่เราชนะเลยนะครับเนี่ย ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมครับผม ว่าสิ่งที่ไอ้ที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเหมือนกันไหม ในขณะที่ลองเล่นเนี่ยก็ลองดูครับผมว่า เจ้า Corona เนี่ย มันผิดปกติไปจากเดิมหรือเปล่าผมรู้สึกได้เลยว่าครับถึงว่าในช่วงที่จังหวะ ยิงหมดเนี่ยด้วยจังหวะยิงในขณะ reload เนี่ยมันช้ากว่าเก่ามาก โอเค และส่วนอันนี้ครับผมก็จะเป็น ก่อนการอัปเดตครับผมที่ผ่านมา ผมก็มี คลิป ของ การยิงของเจ้า Corona ก่อนที่จะมีการอัปเดตครับผม ว่า มันแตกต่างกันขนาดไหนฮะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย ได้พิจารณากันครับผม ก็คือเจ้าลิสตัวเดิมนี่แหละครับผมก่อนการอัปเดตครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ว่ามันจะเป็นลักษณะไหน เพราะว่าผมสังเกตดูได้เลยว่า เนี่ยก่อนการอัปเดตครับผมการยิงในขณะที่ reload ของ Corona เนี่ย ค่อนข้างเร็วครับผม ค่อนข้างเร็วและไว้ใจได้ครับผมสามารถคิวศัตรูได้ แต่ พอหลังอัปเดตมาแล้วก็อย่างที่บอกครับผม ก็เพื่อนๆคงจะได้ดูคลิปตอนต้นแล้วครับผมนั่นคือหลังการอัปเดตครับผม ส่วนอันเนี้ยก่อนการอัปเดตเพื่อนๆก็ลองดูและพิจารณากันเลย แล้วก็ หลังจากดูคลิปจบแล้วก็ ต้องขอลาเพื่อนๆไปครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับผมแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยทางคอมเมนต์ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับผม โอเค เชิญชมกันต่อไปได้เลยครับผม ถ้าจบแล้วก็ต้องขอตัวก่อนครับผมบ๊ายบาย ยังไม่จบนะดูไปเรื่อยๆครับ